สวัสดีค่ะพบกับช่อง New In C นะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิว Pop It ค่ะ เห็นไหม นะคะ เราเพิ่งสั่งมานะคะ สนุกมากเลย ใครที่มีก็เอามาเล่นได้นะคะ ช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อนิ้วมือด้วย ค่ะสนุกมากเลย มันมีเสียงดังป๊อแป๊ะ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 อย่างเงี้ย เออสนุกมากนะคะ สนุกมากมีเสียงดัง เงียบๆก่อนนะ เห็นไหมเสียงดังไหม นี่สนุกอะนะคะนี่ก็กดเทสเสียงเลย นี่ สนุกมาก คือเราอะเล่นทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายละครใน อี พี หน้านะคะ ใครที่อยากได้นะคะแอปแชทมาเลย แล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ นี่เรามีรูปหัวใจด้วยนะ อันนี้มันจะหนากว่าเห็นไหม หนามาก หนามาก คือมีเสียงอยู่นะ ว่ามันหนาจริงๆอะ แล้วก็ปิดพัดลมเป็นเบอร์สองก่อนนะคะ โอเค ได้เนาะ แต่มันก็ยังพัดแรงเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่เป็นไร อืมนะคะนี่ กดมันก็จะนูนขึ้นมาด้านนี้นะคะ พอเรากดไปอีกเนี่ย ก็จะมานูนตรงนี้อีก เห็นไหม นี่ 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 แม้มันก็จะมานูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วย บริหารกล้ามเนื้อนิ้วเนาะ เดี๋ยว ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปทำการบ้านแล้วก็ไป แจกบัตรอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ